สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่หยงก็มาเลือกซื้อกระเป๋าที่ร้านของน้องเอ๋นะคะ แล้วพี่หยงก็หยิบกระเป๋าที่ซื้อมาจากไต้หวัน ใบนี้เป็นหนังวัวอัดลายนะคะ ใบละ 2,500 บาท พี่หยงหยิบมาให้ดู ขอโทษนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่คือกระเป๋าของแถมของน้องเอ๋ <laughs> หนังงู เป็นยังไง ของแถมของเราก็สวยเวอร์วังอลังการ มูลค่าเทียบเท่า 2,500 บาทเลยแหละนะ เพราะว่าเป็นหนังงูซับในเป็นหนังวัวนะคะ ขอบคุณพี่หยงที่ให้น้องเอ๋รีวิวนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ต้องบอกว่าวัตถุดิบที่น้องเอ๋ใส่ให้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของแถมหรือว่าเป็นกระเป๋านะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยไม่แพ้ที่ไหนจริงๆ ใบนี้ทุกคนค่ะเป็นหนังวัวอัดลายนะ 2,500 บาทจากไต้หวัน ส่วนที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่คือกระเป๋าของแถมของร้านน้องเอ๋ เป็นหนังงูดูนะคะ ใช้ประโยชน์เหมือนกันเลยก็คือใส่บัตรนะ ใส่เงินได้เหมือนกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ต้องบอกเลยว่าเฉพาะกระเป๋าของแถมของน้องเอ๋เนี่ยก็ปังอลังการมาก แต่ว่าน้องเอ๋เนี่ยก็ไม่ได้มีแถมตลอดทั้งปีนะ ก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็อยากจะ ทำให้ดูนะคะว่าความสวยความงามอย่างเงี้ยที่ส่งให้ไปเนี่ยมูลค่ามันสูงมากจริงๆ กราบขอบพระคุณพี่หยงอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ